ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมท็อป Trlive นะผมวันนี้ผมก็จะมาดูนะครับผมว่าการเล่นอ่าหน้าผาตรงมังกรเนี่ยผมเล่นยังไงนะครับในอาชีพของแว่นนะครับเพราะว่ามีเทคนิคในการหลบ อ่า skill เล็กๆน้อยๆนะครับก็เดี๋ยวมาแชร์กันรวมถึงการวาง skill แล้วก็โยน skill ด้วยครับก็ตอนนี้ผมตีมังกรจนอ่าจนมันมันตบมันตบผมแล้วนะครับเพราะก่อนหน้านี้มันจะยังไม่ตบนะครับถ้ามันยังไม่ลงมาเอ่อ สิบเก้าหลอด นะฮะก็อันนี้ผมตีมาจนถึงสิบเก้าหลอดแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า ประมาณไหนนะครับโอเค ผมกดเกิดก่อน โอเคเอาบินนะฮะ อ่ะเริ่มแรกมาถึงแล้วก็วิ่งมาให้ไปอยู่ตรงกลางมันก่อนนะครับพอมันตบน้ำแข็งเราก็หลบมาทางนี้มันจะโดนนิดนึงนะครับถ้าน้ำแข็งแต่ถ้าเป็นตบธรรมดาเนี่ย โอเคอ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรผมเสียแดดนะอ่ะเดี๋ยวรอนะครับ เนี่ยพอมันง้างมือเราก็แดดหลบนะฮะเนี่ยครับแดดรอไม่โดนนะครับ แล้วก็รอว่ามันจะใช้ skill อันไหนอันนี้มันงับนะฮะไม่เป็นไรก็ตีไป เดี๋ยวรอรอนะครับ อ่ะตบเราเดินมาชิดนี้นะครับอ่ะเสร็จมาเห็นไหมครับว่าไม่โดนนะฮะแล้วทีนี้เราก็รอ พอมันง้างมือปุ๊บนะครับเราก็แดดเนี่ยครับไม่โดนส่วนการวาง skill ก็วางไปเลยนะครับไม่จำเป็นชิบหาย <laughs> ไม่จำเป็นจะต้องหันหน้ามาวางแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวรอนะฮะ กวาดแดดรอนะครับไม่โดนนะฮะเนี่ยเวลายิงเป็ดเราก็ยิงข้ามไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอมันโฉบก่อนนะฮะ อ่ะโอเคนี่มาตรงกลางนะครับมันตบนี้เรามาชิดนี่โอเคอันนี้ผมมาช้าไปนะครับไม่เป็นไรเอาใหม่ เดี๋ยวรอมันกวาดนะครับการการกวาดก็เนี่ยแดดรอนะครับส่วน skill ก็ยิงเป็ดให้ข้ามไปนะครับ แข็งอีก น้ำแข็งถ้าเราอยู่ริมมันจะโดนนิดนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับป้อมระวังวางยัดไปเลยให้มันอยู่ฝั่งตรงข้ามไปเลยครับ เนี่ยส่วนเป็ดถ้ามันอยู่ฝั่งนู้นนะมันจะ skill ได้นะครับ skill โดนเนี่ยเราก็ยิงข้ามไปเลย ครับอ่าเสร็จรอนะ อ่ะตบเรามาทางนี้นะฮะเห็นไหมครับว่าผมไม่โดนเสร็จปุ๊บผมก็รอ พอมันยกมือแดดนี่ครับไม่โดนแล้วครับแล้วส่วน skill ก็วางไปปกตินะครับวางป้อมยัดไปเลยนะครับ มันยิงโดนนะครับเราก็ตีขา นี่รอรอนะครับ ยกมือปุ๊บแดดหลบนะฮะประมาณนี้นะครับ น้ำแข็งมันจะโดนนิดนึงนะครับแต่เราแดดหลบได้นะเพราะว่ามันเป็น skill สุดท้ายก่อนที่มันจะโฉบแล้วนะ หลบทันปะ หลบไม่ทัน <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวลองอีกรอบนึงแบบไม่พากนะฮะ โอเค มาข้างหน้านะครับ รอนะครับ ป้อมก็วางไปนะฮะวางยัดยัดหน้าไปเลยครับไม่ไม่ต้องไปนี่เป็ดก็ยิงข้ามไปแค่นั้นครับ ก็กดระเบิดเนี่ยมันจะโดนทุก skill นะครับระเบิดก็ระเบิดโดนนะฮะตบอันนี้ไอ้น้ำแข็งก็ dash ไปเลยครับเนี่ย dash ไม่พ้นก็ไม่เป็นไรเราโดนแค่สะเก็ดสะเก็ดนะครับ โอเคส่วนตบธรรมดาเนี่ยต้องเลือกมาฝั่งใดฝั่งหนึ่งแต่เราติด slow นะครับแล้วเราก็รอมันยกมืออ่าแล้วก็ dash หลบแค่นี้ครับแล้วก็กลับมาตรงกลางใหม่ นะฮะ อ่ารอมัน skill อ่ะเดินมาชิดอ่ะผมไม่โดนนะครับแล้วก็รอมันรอมันยกมือนะครับระหว่างนี้เราก็ skill ไปได้เลยนะครับนะพอมันยกเราก็ dash อ่ะประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าข้อมูลมีประโยชน์นะครับหรือว่า <laughs> หรือว่าช่วยใครในการเล่นน้องแว่นแล้วก็ช่วยให้ไม่ตาย หรือว่าตายน้อยลงได้นี่ก็ ฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามนะฮะแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ผมตายก่อน ตายเป็นการจากลานะฮะ ไม่ยอมตาย <laughs> เอาตายแล้ว เออเอา พอใจให้ฆ่าไม่ยอมฆ่า โอเคก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะโอเคครับบ๊ายบาย